แอบัส พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโบอิงพร้อมหรือยัง ไหนเอาบัตรโชว์ไหมอ้อดิ
ตัวอะไร เย้ ไปใส่ที่ไอ้บัสไว้ อู้ใหญ่มาก เราเก็บสองสีนะ เพราะอะไรแม่
สีนี้จะกินเลย สีแดง
แล้วเนี่ย
พร้อมกิน
ส้มๆ
อันนี้จะเอาไปฝาก
ไปฝากคุณย่า
นี่ อันนี้เรา
ฝากใครนะ
อันนี้จะไปฝากคุณย่า
อ๋อ
หมดเลย
เราก็ต้องเก็บให้มันเผื่อไปสุกด้วย
มันดูแดงแดง
อันนี้ พร้อมกิน ใหญ่มาก นี่จมูก
เฮ้
นี่แหละ
จมูก นี่จมูกไอ้วัด ไอ้วัด ไอ้วัดหันให้พ่อเมธดูดิ หันดูดิ
ว้าว
นี่จมูก
โอ๊ย
ครึ่งโล
เฮ้ยมันคงหนักไอ้เนี่ย
เอออันนี้ <laughs> ลูกนี้ลูกเดียวเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ สี่สิบสี่กรัมอ่ะ เกือบครึ่งขีดลูกเนี่ยยี่สิบบาท ตะกร้าในยี่สิบบาท ก็หิวเปล่า อันนี้ อย่างนี้นะ และเดี๋ยวมันจะเอาปากมาตรงนี้มันจะแลบลิ้นมาอย่างนี้ โอเค ห้ามปล่อยนะ ยืนหน่อย โอ้โอ้ โอเค ให้ได้เลย ข้างบนข้างบน ยื่นไปเลย วางนี้ก็ได้ โอเคเอาวางไป เรียกมากินตรงนี้ ไอ้ ตัวเล็กโดนแย่ง อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัว วัวที่เขายาวที่สุดในโลกเป็นพันธุ์เขายาว วัวร้องไงลูก ไอ้บ้านลองดิ ถูกต้องแล้วแมวอ่ะ หมา แล้วปลา เอาไว้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเล่นซิปไลน์ ข้ามข้ามข้ามตรงนี้กัน
ตรงนี้ตรงไหน
แบบนี้
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive.
นี่แหละ ทำไมดูหน้าไม่ค่อยพร้อมกันเลย <laughs> ยิ่งกลัวหรือเปล่า กลัวเหรอเดี๋ยวพ่อเบ็ดกอดไว้ เขาบอกว่าเด็กเล่นได้เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนหอ แล้วเราก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ ไหลไปก็เดี๋ยวจะมีรถ ไปรับเรากลับมา ใช่ถึงนู่นเลย โอเคบาย ตอนนี้เรามาแต่งองค์ทรงเครื่องกันนะเตรียมตัวเป็นไงบ้างไหนบอกความรู้สึกดิ
ไม่รู้
อันนี้ใส่พื้นที่ นี่คืออะไร
โอ้ย
อ๋อกันผมผมจะได้วัดกับสลิง นี่นี่ของเด็ก นี่เหมือนกับเซ็นด้วยว่า อะไรรับรู้ข้อตกลงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ เหมือนว่าเรารับความเสี่ยงได้กับตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมเซ็นเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีพวก ตัวรัดหมวกกันน็อก เรากำลังจะไปกันแล้ว สูงชันโลด
อ๋อมันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิด
อะไรนะ
ไม่รู้ว่า
นี่แหละ เดี๋ยวเรากอดกันลงไปนะไอ้บันนะ เออสูงเหมือนกัน ไกลมาก ก็ถือว่าปลอดภัยนะดูโอเคสลิงเบิ่มเลย ไม่มีใครอยู่คิวข้างหน้าแล้ว <laughs> ตาเราแล้วไป เจอกันตรงนู้น ถึงเวลาของเราแล้ว แหมยืนนี่ไกลใช้ได้เลย เฮ้ยเสียวเหมือนกันเลย
นิดนึงครับพี่นิดนึง
ตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไรมันแค่ตรงนี้ใช่ไหม
โอเคครับพร้อมนะครับ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ไป Yes ถึงแล้ว
ชอบไหมลูก
ไหนออกเป็นไงบ้างเล่าดิ มันก็แค่ตรงที่ออกมา
เออ
ใช่ไหม
เหรอ
เออเสียว ฮัลโหล เอ้ยรอด้วยดิ โอ้ยเป็นไงบ้าง
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่และรักของเราก็ใหญ่สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
มาถึงแล้ว ไม่มีใครเลย ลักษณะที่นี่ก็จะเป็นมีสี่ฐานนะฮะแล้วก็จะลงไปแล้วก็ไปขึ้นอีกฐานหนึ่งตรงนู้นแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสุดท้ายก็มันจะจบใกล้ๆที่เดิมนี่แหละ จะไปพร้อมกันนะครับคราวนี้ นั่งลงคนแบบนี้นะหนึ่งไปนะสอง ถ้าเรามาถึงฐานสามแล้ว มาเล่นตรงไร่ชาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาประมาณ สองถึงสาม คน ก็จะมีหนึ่งคนน่ะไปก่อนเราเพื่อไปเซตแล้วก็เตรียมรับเราณจุดหมายปลายทาง จากนั้นเนี่ยก็ปล่อยปล่อยพวกเราเนี่ยไป แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตามหลังประมาณนี้ ถือว่าปลอดภัยนะใช้ได้ แล้วคือดูไม่ได้น่ากลัวนี่สนุกไหม เหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย สอง ไป เรามาถึงฐานสุดท้าย น่ากลัวไหมลูก ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม แต่สุดท้ายคือก็เหมือนกับเป็นวงกลม รถเราจะอยู่ตรงนู้น
ครับ
มาน้ำหนึ่งสองสาม
ไปนะหนึ่งสองสาม